วันนี้มาให้ไพ่คลายชุดนี้ คลายปมในใจของเพื่อนๆกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เปิ้ลชอบคอนเซปต์ของไพ่ชุดนี้มากเลยนะคะ ข้างหลังไพ่เขาเขียนว่า เปิดกล่องนี้ แล้วให้ไพ่ช่วยคลายปมในใจและนำทางคุณ ไปดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไพ่คลาย อยากคลายปมในใจเรื่องใดของเพื่อนๆคะความเสียอกเสียใจ ความอาลัยอาวรณ์นะคะ ความสิ้นหวัง ความท้อแท้ เพื่อนๆอยู่ในห้วงอารมณ์ของพลังงานที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะเวลาที่สำคัญของเพื่อนๆมากๆ อยากให้เพื่อนๆปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นความขาดแคลนที่เป็นความอาลัยอาวรณ์หวงแหนสิ่งที่รัก ผู้คน ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือการเงินต่างๆที่เคยสูญเสียไป คนรักที่เคยจากไปแล้ว ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ขอให้เพื่อนๆอยู่กับลมหายใจ และอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ ให้ไพ่ใบนี้มาช่วยบอกวิธีแก้ปัญหาและคลายปมไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ ไพ่คลายอยากแนะนำอะไรเพื่อนๆ ในวิธีการคลายปมในครั้งนี้คะ ในจิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเพื่อนๆมีความเพียบพร้อม จิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆมีทั้งหมดทุกสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนานะคะ มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเพื่อนๆมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละ จะเป็นหัวใจในการนำทางของเพื่อนๆไปสู่ความสุขความสมหวังความสำเร็จในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ การไปถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องมีเป้าหมายนะคะ เยียวยาตัวเองตั้งแต่วันนี้เริ่มต้นวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ ในจิตวิญญาณของเพื่อนๆมีพร้อมทุกสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนานะคะ แค่เพื่อนๆรู้วิธีเยียวยาและไปให้ถึงจุดหมายโดยการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ จะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ก็ขอให้เพื่อนๆ ตั้งใจมุ่งมั่นเยียวยาตัวเองให้สำเร็จให้ได้นะคะ เปิ้ลเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และเปิ้ลเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้ไพ่ในการเยียวยาปมในใจ เยียวยาบาดแผล แล้วก็เยียวยาแบบองค์รวมมานานกว่า 7 ปี เพื่อนๆรับบริการได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ไปที่บ้านเขียวและมีบริการให้เลือก ให้เพื่อนๆได้คลายปมใน โปรแกรมสั้นๆ รู้วิธีแก้ รู้วิธีเยียวยา และนี่คือไพ่อีกใบหนึ่งที่เปิดขึ้นมาแล้วได้ ความภาคภูมิใจนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีการเยียวยาไปถึงจุดมุ่งหมายที่มุ่งหวังไว้ได้แน่นอนนะคะ ข้างในเพื่อนๆมีพร้อมอยู่แล้วทุกสิ่ง เพื่อนๆได้เดอะเวิลด์นั่นแสดงว่าเพื่อนๆมีศักยภาพมากพอให้ไปถึงจุดนั้นแน่นอน ถ้าเพื่อนๆเยียวยาตัวเองได้ เพื่อนๆจะภาคภูมิใจในตัวเอง และมีความสุขกับชีวิตที่เพื่อนๆอยากเป็นที่เพื่อนๆฝันไว้นะคะ จงมอบความรัก ให้กับตัวเองนะคะ เพื่อนๆเติมเต็มตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ